ซีอุยมนุษย์กินคน เป็นคนร้ายตัวจริงหรือเป็นแพะ หลังจากนี้เรื่องราวของซีอุยหรือนายลีอุยแซ่อึ้งจะกลายเป็นเพียงประวัติศาสตร์และคดีอาชญากรรม มีไว้เพื่อให้คนรุ่นต่อไปได้ศึกษาจากเรื่องเล่าตำราวรรณกรรมข้อมูลคดี และข้อเท็จจริงจากปากคำของผู้คน โดยไม่มีเรือนร่างให้ถูกพันธนาการอีกต่อไป เมื่อเราพูดถึงคดีซีอุยแซ่อึ้งผู้คนส่วนใหญ่มักนึกถึงเรื่องราวที่น่ากลัวเกี่ยวกับมนุษย์กินคน เรื่องราวของเขาถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ และกลายเป็นคดีอาชญากรรมที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง ซีอุยแซ่อึ้ง ถูกประหารชีวิตในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เขาถูกจับกุมฐานฆ่าเด็กชายสมบูรณ์บุญญาการที่จังหวัดระยอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง การจับกุมนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจสืบสวนจนได้คำรับสารภาพจากซีอุยว่าก่อคดีฆาตกรรมอีกอย่างน้อย หก คดี ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหนึ่ง อย่างไรก็ดีสื่อมวลชนในขณะนั้นรายงานว่า ศพในคดีที่ซีอุยรับสารภาพมีการหั่นศพและอวัยวะภายในหายไป ทำให้มีข่าวว่าซีอุยเป็นมนุษย์กินคน ศพของซีอุยเดิมถูกเก็บไว้ที่โรงพยาบาลศิริราช ภายในพิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์สงกรานต์นิยมเสน ซึ่งมีชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่าพิพิธภัณฑ์ซีอุย ชีวิตของซีอุยได้รับความสนใจอย่างมากและถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์รวมถึงภาพยนตร์ เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนาน แต่ก็ยังมีข้อกังขาเกี่ยวกับความถูกต้องของคำรับสารภาพและหลักฐานในคดีนี้ ในภายหลังพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีกระแสเรียกร้องทางอินเทอร์เน็ตให้มีการนำศพซีอุยออกจากการจัดแสดงที่โรงพยาบาลศิริราช เพราะมีความเห็นว่าซีอุยไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงของเหยื่อทั้งหมด การรณรงค์ดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจำนวนมาก รวมถึงมีการตั้งแคมเปญทางออนไลน์เพื่อให้ซีอุยได้รับความเป็นธรรม ในที่สุดโรงพยาบาลศิริราชได้ประกาศตามหาญาติของซีอุยเพื่อจัดการศพ หลังจากกระบวนการหาญาติและตรวจสอบความถูกต้องได้เสร็จสิ้น ศพของซีอุยถูกนำไปฌาปนกิจในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชีวประวัติของซีอุยได้มาจากคำให้การต่อตำรวจผ่านล่าม หลังถูกจับในคดีฆ่าเด็กเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ซีอุยมีชื่อจริงว่าหลีอุยแซ่อึ้ง คนไทยเรียกเพี้ยนเป็นซีอุย เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่ตำบลหุนไหล จังหวัดซัวเถาประเทศจีน เขาเป็นลูกคนสุดท้องจากพี่น้องทั้งหมด สี่ คน ของนายหุนฮอกับนางไปติ้งแซ่อึ้ง ครอบครัวของเขามีอาชีพทำไร่และมีฐานะยากจน ซีอุยเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก เขาต้องตระเวนไปเรื่อยๆ และมักถูกเด็กด้วยกันทำร้ายและเอาเปรียบจนเกิดความแค้นในใจ ตามรายงานของหนังสือพิมพ์สมัยนั้น ซีอุยในวัยเด็กได้พบกับนักบวชรูปหนึ่ง ที่แนะนำให้เขากินหัวใจและตับมนุษย์เพื่อให้มีพละกำลัง ทำให้ซีอุยเริ่มฆ่าสัตว์เพื่อกินเนื้อดิบโดยเฉพาะเครื่องใน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อซีอุยอายุได้ สิบแปด ปี เขาถูกเกณฑ์เป็นทหารที่มณฑลเอ้หมึง ในสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ระหว่างสงครามมีครั้งหนึ่งที่ซีอุยตกอยู่ในวงล้อมญี่ปุ่นพร้อมกับทหารจีนคนอื่น เมื่อเสบียงเริ่มหมดลง ซีอุยใช้มีดกรีดศพเพื่อนทหารเพื่อควักหัวใจตับและไส้ออกมาต้มกิน หลังจากสงครามยุติลง ซีอุยกลับบ้านเกิดที่ซัวเถา แต่ด้วยฐานะที่ยากจน เพื่อนทหารรุ่นเดียวกันชวนซีอุยสมัครเข้าทำงานกับบริษัทเดินเรือทะเล ทำงานได้ปีเศษก็หนีเข้าประเทศไทยตามเพื่อน บางแหล่งข้อมูลก็ระบุว่าซีอุยถูกเกณฑ์ไปรบกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนอีก จึงหนีทหารเข้ามาในประเทศไทย ซีอุยหนีเข้าประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทย เขาถูกกักตัวไว้ที่กองตรวจคนเข้าเมืองเป็นเวลา สิบ วัน จากนั้นนายทินกี่แซ่อึ้ง ได้มาให้การรับรองและนำตัวซีอุยออกไป ต่อมาซีอุยพักอยู่ที่โรงแรมเทียนจิน ตรอกเทียนกัวเทียนในจังหวัดพระนคร เป็นระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก วัน ก่อนจะเดินทางต่อไปยังตำบลทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งตรงกับคำให้การของเขาในวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง โดยเขาเคยบอกว่ามาอยู่เมืองไทยครั้งแรกที่ตำบลทับสแกประจวบคีรีขันธ์ หลังจากนั้นซีอุยได้เดินทางไปทำงานรับจ้างในหลายที่ทั่วประเทศไทย ทำให้เขาต้องย้ายที่อยู่อาศัยบ่อยครั้ง และไม่สามารถระบุเส้นทางที่แน่นอนของเขาได้ เนื่องจากคำให้การแต่ละครั้งไม่ตรงกัน นอกจากนี้การพักอาศัยของเขามักเป็นการอยู่ชั่วคราวสั้นๆ ขึ้นอยู่กับอายุงาน ในช่วงเวลา แปด ปีแรกที่ซีอุยพำนักในประเทศไทย เขาไม่ได้ก่อคดีร้ายแรงใดๆ นอกจากเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทบางครั้ง อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสังเกต คือเส้นทางการเดินทางและแหล่งพักพิงของซีอุยนั้น ตรงกับสถานที่เกิดเหตุของคดีทั้ง เจ็ด คดีที่เกิดขึ้นอย่างน่าประหลาด ประจวบคีรีขันธ์มีคดีเกิดขึ้นถึง ห้า คดี ขณะที่กรุงเทพนครปฐมและระยอง มีคดีเกิดขึ้นแห่งละหนึ่งคดี ซีอุยถูกจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ขณะที่กำลังพยายามเผาทำลายศพเด็กชายสมบุญบุญญการ นายนาวาบุญญการบิดาของเด็กชายสมบุญ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่พบศพลูกชายว่า ตอนเห็นศพลูกชายนอนจมกองเลือดอยู่อย่างน่าอนาถมีฟางกลบยังไม่ทั่วตัว เท่าที่รู้เหมือนกำลังจะเผาลูกชายผม ผมระงับอารมณ์ไม่อยู่ ผมเข้าไปทำร้ายฆาตกรโดยไม่ฟังเสียงอะไรทั้งสิ้น ถึงขนาดที่ว่ารองเท้าบูทยางที่ใส่อยู่เต็มไปด้วยเลือด หลังการจับกุม ซีอุยถูกพบพร้อมกับหลักฐานเป็นอวัยวะในถ้วยชาม อย่างไรก็ตามแพทย์ไม่ได้ยืนยันว่า อวัยวะเหล่านั้นเป็นของมนุษย์หรือไม่ ภายหลังการจับกุมสื่อมวลชนได้เผยแพร่ภาพของซีอุยขณะหาวปากกว้าง ซึ่งกลายเป็นภาพที่ถูกนำไปใช้สร้างความสยดสยองและเป็นที่กล่าวขานอย่างแพร่หลาย ซีอุยถูกจับในคดีฆาตกรรมเด็กชายสมบุญที่จังหวัดระยอง คดีนี้ถูกเชื่อมโยงกับคดีเก่าอีกสองคดี ได้แก่คดีฆาตกรรมที่สถานีรถไฟสวนจิตรลดา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ที่จังหวัดพระนคร และคดีฆาตกรรมที่องค์พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย เนื่องจากรูปแบบและลักษณะของการฆาตกรรมมีความคล้ายคลึงกัน ตำรวจจึงมุ่งเป้าไปที่ซีอุย และนำตัวเขามาสอบสวนตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง การบันทึกคำให้การถูกทำขึ้นในวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เนื่องจากซีอุยพูดและอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ การสอบสวนแต่ละครั้งจึงต้องมีล่ามภาษาจีนมาช่วยในการสื่อสาร เนื้อหาของบันทึกคำให้การ ฉบับวันที่ สามสิบ มกราคมมี สาม เรื่องใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง ยอมรับความผิดในคดีที่ระยอง ซีอุยยอมรับว่าคดีที่ระยองเป็นการกระทำผิดครั้งแรกของเขา และกล่าวว่าไม่เคยฆ่าคนเพื่อจะเอาตับและหัวใจมากินเลย สอง ปฏิเสธข้อกล่าวหาในคดีพระนคร ซีอุยกล่าวว่าที่กรุงเทพข้าเคยได้ยินคนพูดกันว่ามีคนฆ่าเด็กแล้วเอาสมองมากิน เมื่อประมาณหนึ่งปีเศษๆขณะนั้นข้าพักอยู่จังหวัดพระนคร โดยอยู่บ้านนายบักเทียมแซ่ไหล แต่ข้าไม่ได้ไปดู ซีอุยปฏิเสธว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฆ่าเด็กในกรณีนั้น ซีอุยรับสารภาพในคดีฆาตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเด็กหลายคน โดยมีรายละเอียดดังนี้ เด็กหญิงบังออนพมรสูตร วันที่เกิดเหตุ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สถานที่ อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เด็กหญิงบังออนถูกเชือดคอแต่รอดชีวิต เด็กหญิงนิดแซ่ผู้ วันที่เกิดเหตุ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สถานที่ อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ศพถูกชำแหละอวัยวะภายในหายไป เด็กหญิงลิ้มเฮียงแซ่เล้า วันที่เกิดเหตุ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สถานที่ อำเภอทับสแก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เด็กหญิงลิ้มเฮียง ถูกเชือดคอและถูกข่มขืนกระทำชำเรา เด็กหญิงกำหงันแซ่ลี วันที่เกิดเหตุ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สถานที่ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เด็กหญิงกำหงันถูกเชือดคอ เด็กหญิงลี่จูแซ่ตั้ง วันที่เกิดเหตุ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สถานที่ อำเภอดุสิต จังหวัดพระนคร ศพถูกชำแหละ เด็กหญิงซิ่วจูแซ่ตั้ง วันที่เกิดเหตุ ห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สถานที่ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ศพถูกชำแหละอวัยวะภายในหายไป เด็กชายสมบุญบุญญาการ วันที่เกิดเหตุ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง สถานที่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ศพถูกชำแหละ ตับและหัวใจหายไป และมีการพยายามอำพรางศพด้วยการเผา การพิจารณาและคำพิพากษา แม้จะมีหลายคดีที่ซีอุยถูกสงสัย แต่ศาลอุทธรณ์ได้พิพากษาประหารชีวิตเขา เฉพาะในคดีฆาตกรรมเด็กชายสมบุญบุญญาการ ซึ่งซีอุยถูกจับได้ในที่เกิดเหตุเท่านั้น การพิจารณาคดีซีอุย เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง โดยซีอุยรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา หนึ่งในพยานสำคัญคือเด็กชายอายุหกขวบที่เป็นน้องของผู้เสียหายได้ให้การว่า เห็นซีอุยพาน้องสาวของเขาไปจากงานตรุษจีนในไชน่าทาวน์กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นคืนก่อนพบศพของเธอ การพิจารณาคดีใช้เวลานาน เก้า วัน โดยศาลชั้นต้นพิพากษาให้ประหารชีวิตซีอุย แต่ลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตเนื่องจากซีอุยยอมรับสารภาพ อย่างไรก็ตามตำรวจได้ยื่นอุทธรณ์เนื่องจากเห็นว่ามีหลักฐานเพียงพอ ศาลอุทธรณ์ได้ตัดสินให้ซีอุยรับโทษประหารชีวิต การประหารชีวิตเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เวลา หกนาฬิกาสิบสามนาที โดยเพชฌฆาตเพี้ยนคนแรงดี หลังจากซีอุยถูกประหารชีวิต ศพของเขาถูกนำมาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ภายในโรงพยาบาลศิริราช ซึ่งเป็นสถานที่ที่ศพของซีอุยยังคงถูกเก็บรักษาและจัดแสดงเรื่อยมา บทสรุปของเรื่องราวซีอุย หลังจากเหตุการณ์เหล่านี้เรื่องราวของซีอุยหรือนายลีอุยแซ่อึ้งได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์และเป็นคดีอาชญากรรมที่คนรุ่นต่อไปได้ศึกษา เรื่องราวของเขาถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องเล่า ตำราวรรณกรรม ข้อมูลคดี และข้อเท็จจริงจากปากคำของผู้คน โดยไม่มีเรือนร่างที่ถูกพันธนาการอีกต่อไป ตลอดระยะเวลา หกสิบ กว่าปี เรื่องราวของซีอุยไม่ได้เพียงแค่เป็นเรื่องที่บอกต่อกันในอดีต แต่ยังคงเป็นรายละเอียดที่ถูกถ่ายทอดต่อกันว่า ชายร่างเล็กเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ชื่อว่าลีอุยแซ่อึ้ง มาจากตำบลหุนไหล เมืองซัวเถาประเทศจีน เขาถูกประณามว่าเป็นคนกินคน แต่ข้อเท็จจริงอีกด้านหนึ่งไม่ได้เป็นเช่นนั้น ในช่วงเวลาสุดท้ายที่มีคนจดจำซีอุย ร่างกายหลังความตายของเขาถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์ สงกรานต์นิยมเสน ที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งหลายคนเรียกติดปากว่า พิพิธภัณฑ์ซีอุย เรื่องราวของเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาและการเรียนรู้เกี่ยวกับคดีอาชญากรรม และการพิสูจน์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีข่าวว่าโรงพยาบาลศิริราชได้ปลดป้าย มนุษย์กินคน ออกจากพิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์ สงกรานต์นิยมเสนแล้ว พร้อมทั้งเตรียมจัดทำบอร์ดให้ความรู้แก่สาธารณะเกี่ยวกับคดีของซีอุย ฟาโรห์จักรพัทรานนท์ เจ้าของเว็บไซต์ เช้ง ดอท โอ อาร์ จี ที่รณรงค์เรื่องซีอุยได้ให้สัมภาษณ์ว่า เขาอยากให้มีการฌาปนกิจร่างของซีอุย และอาจนำหุ่นขี้ผึ้งมาจัดแสดงแทน เพื่อให้ประชาชนได้อ่านข้อมูลและตัดสินด้วยตนเองว่า ซีอุยเป็นมนุษย์กินคนหรือไม่ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลร่วมกับกรมราชทัณฑ์ได้ทำพิธีฌาปนกิจร่างนายซีอุยแซ่อึ้ง ร่วมกับร้อยเอกคงสุเพือน อดีตนายทหารผ่านศึกชาวกัมพูชา ที่ถูกประหารชีวิตในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากคดีฆาตกรรมตัวประกัน ร่างของทั้งสองถูกฌาปนกิจที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบุรี แม้จะไม่มีญาติของนายลีอุยหรือซีอุยแซ่อึ้ง มาร่วมงานพิธีฌาปนกิจ แต่ชาวบ้านจากอำเภอทับสแกหลายคน ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายให้กับชายผู้นี้ ซึ่งสังคมเคยตราหน้าว่าเขาคือ มนุษย์กินคน การทำพิธีนี้เป็นการปิดฉากตำนานของซีอุย และเป็นการปล่อยให้เรื่องราวของเขา เป็นที่จดจำและพิจารณาในเชิงประวัติศาสตร์และความจริงเท่านั้น หากเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้ทีมงาน อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันนะคะ ทางทีมงานปุ๊ระเบิดขวดต้องขอลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สวัสดีค่ะ